โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ วันนี้ ไปดูอะไรกัน
วันนี้จะมาดูเจ้าต้นไม้นี่ค่ะแนะนำต้นไม้หน้าบ้าน
ดูอะไร ต้นไม้อะไร ไปดูต้นไม้
อันนี้เป็น
ที่ปลูกก่อนดีกว่า
ใช่
ไปดูต้นไม้ที่ปลูกก่อนดีกว่าว่า
อ๋อพืชสวนครัวฝั่งนู้นเลยค่ะ
ไปลองดูกัน ครับ ก็มาถึง อะไรเนี่ย
พืชผัก
สวนครัว
พืชผักสวนครัว
เขาเรียกว่าที่อะไรเนี่ย ที่100 ตารางวา <laughs> ที่100 ตารางวา ปลูกผักเอาไว้กินเองอันนี้ครับเราก็ไม่มีที่ก็เอาไว้ข้างบ้าน ข้างรถดีกว่า
อันนี้มีเป็นนั่งลงอันนี้เป็นผักชีอันที่สองอันนี้ก็ผักบุ้งผักบุ้งโตมากเลยโตเร็วมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น
ดูผักดูผักครับดูผัก
ตั้งโออันนี้น่าจะเป็นตั้งโอเนาะ
ดู ขึ้นนี่นะครับดู ขึ้นทุก
ตั้งโอ อันนี้เป็นอะไร
ดู อันนี้น่าจะเป็น
มะเขือ
มะเขือเปราะนะ
มะเขือเปราะ
ตัวนี้มะเขือเปราะ
อันนี้ก็
มันมีเยอะครับอันนี้ก็ยังไม่ขึ้น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นคะน้า
เนี่ยต้นคะน้า นู่น
คะน้า
ไอ้นู่นถัดไปดินู่น
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
มันน่าจะเป็น green oak นะพวกนี้ green oak สลัด
คีนโอ๊ก
อะไรนี่แหละ
แล้วก็ ผักสลัด
หลายอย่าง หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
อีกสามอันนี้จำไม่ได้แต่อันนี้เป็นต้นถั่ว
นี่ถั่วอะไร
ถั่วฝักยาวค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวรอทำเนี่ยลองดูให้มันเลื้อยขึ้นดูก่อน นะครับ
เรามีที่น้อยๆแล้วก็ปลูกน้อยๆไว้กินเองเนาะ
เนี่ยเอาไว้ข้างรถปลูกไว้ข้างรถกลัวคนเห็น
ก็คนเห็น
<laughs> โอเคครับต่อไปก็ไปดูอะไรต่อ
หน้าบ้านก็มีต้นอันนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่น เอ้ยฟ้า
ฝาลั่นน้ำดอกไม้อันนี้น้ำดอกไม้
อันนี้น้ำดอกไม้เนาะ
น้ำดอกไม้
ต้นเฟิร์น
ใช่
แล้วก็
อันนี้ก็มุมหน้าบ้านครับเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไร
ต้นปาล์มค่ะ แต่ชอบมานั่งดูปลาตรงนี้มันมีปลาหางนกยูงอยู่ แล้วก็จะมี
นี่ครับ ก็เป็น
ต้นบัวค่ะ ตอนนี้มัน แอบไปอยู่ใต้บัวหมดละ
ก็พวกป่าเนาะ ป่ายุงอ่ะลองดูเมื่อวานเราไปทำอะไรเมื่อวาน
เมื่อวาน
ได้ทำอะไร
ทำอะไรอ๋อมานี่ไง
เมื่อวานเรามาเปลี่ยน
แบ่งต้นเฟิร์นต้นนู้นมาลงอ่างปลาฝั่งนี้ แล้วก็ปลาหางนกยูงมาลงฝั่งนี้ด้วยก็จะมีต้นบัวเหมือนกัน เนี่ยปลาหางนกยูง ไม่ได้ใส่ออกให้มันหรอกค่ะมันอยู่ตามธรรมชาติ
ใส่ออก เหมือนไม่ชอบ เนี่ยถอดออกออกเลย
มาตายไปแล้วรอบหนึ่ง
ถอดออกออกเลยง่ายดีไม่ต้องเปลืองค่าไฟ
อันนี้ต้นมะกอก
<laughs> อันนี้อะไร อันนี้อะไรมีลูกแล้ว ไหนได้ข่าวว่าคงมีลูกแล้วเนี่ย
มะกอก ลูกเป็น10เลยค่ะ
ดูสิเอาลูกมาโชว์หน่อยสิ
ใหญ่ด้วยเอียะ กินได้ไหมเนาะ
โอ้ย มีลูกมีของจริงนะครับเนี่ยของจริงนะครับ
ต้นมะกอก
มะกอกอะไรดูข้างใน
มะกอกน้ำปะ
ดูข้างในครับมะกอกเขาเรียกมะกอกฝรั่ง ลูกใหญ่ไว้กินกับพริกเกลือ โอ้
อันนี้ต้นละมุด
นี่ละมุดครับ
ละมุดเริ่มโตแล้วแต่ไม่รู้ลูกจะได้กินหรือเปล่า แต่อันนี้ได้กินไปแล้ว 2 ลูกนะ
มัน ปลูกเอาแค่ ใบครับแต่ว่าถ้ามันออกลูกก็
ให้มันร่มหน้าบ้าน
เนี่ยหน้าบ้านเราก็ไว้หน้าบ้าน
ให้ร่มอ่างปลา แล้วก็มีต้น อันนี้ต้นอะไรนะ อะไรนะ จันกระจ่าง
ใช่ครับ
จันกระจ่าง
เอออันนี้จันทร์จ่างใช่โอเค
ต้นมะกรูดค่ะ หันไปดูมะกรูด
นี่มะกรูดของเรา
เริ่มโตแล้วแต่มันยังไม่ได้ออกลูกเลย
ปกตินี่เรา ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะต้นเท่ากับ
ใช่
ต้นใบแค่นิดเดียวเนาะ
ใช่
นิดเดียวเราก็ วันนั้นเราก็
อันนี้จะเป็นต้นโมกที่เรา
ที่
เก็บไปวันนั้น
ที่ตัดไปเนาะ
ตัดแต่ง
ก็ไม่มีอะไรก็เนี่ย
มองให้ดีๆกลายเป็นรูปตัวไดโนเสาร์
นั่นก็ไม่มีอะไรแล้วรถเราก็จอดไว้ ข้างบ้านเราก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไร
เราก็ลองดู โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็ลองดูเอามาแค่
ใช่
อัปเดต
ก็ขอปิดคลิป
ต้นไม้เฉยๆเราก็ ปลูกไว้เขาเรียกปลูกไว้อะไรนะปลูกไว้ ให้คนถาม
ร่ม
<laughs> ว่าต้นอะไร
เอาแต่มันก็ร่มหน้าบ้านอยู่นะ
ก็นั่นแหละเราก็ลองเอามาปลูกลองดูเผื่อมันได้โตเราจะได้ลองกินโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็
โอเค
โอเคนี้เนาะโอเควันหน้าว่ากันใหม่โอเคครับบ๊ายบายครับ
ไปแล้วค่ะ